สวัสดีครับ พบกับผมหงแดงได้อีกหนึ่งช่องทางชี้มวยเด็ด ชี้มวยเด็ดวันนี้ชี้มาที่ศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชรนะ อาทิตย์ที่ 21 พฤษภาคม ท่อน้ำไทยเกียรติเพชรเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม บทวิเคราะห์ศึกท่อน้ำไทยของหงแดงพะโลเจ๊กเข้า 4 คู่ วันนี้ FC ทักเข้ามาเยอะเหลือเกินบอกว่าอาจารย์หงแดงช่วยทำศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชรอาทิตย์ที่ 21 หน่อย อ่ะจัดไป วันนี้นะท่อน้ำไทยเกียรติเพชรอาทิตย์ที่ 21 สดจากเวทีมวยราชดำเนินนะทางช่อง JKN 18 18:15 ถึง 20:15 ประกบคู่โดยโปรโมเตอร์มหาชนชุนเกียรติเพชร ศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชรวันนี้ถือว่าเป็นเล็กรถโต soft ดูเข้มข้น FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ มีโฆษณาดูโฆษณาหงแดงโดยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง FC ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยหงแดงแนะนำแอดหง118แอดหง118 FC จิ้มมวยรักมวยชอบได้ออกตัวมวยรักมวยชอบได้ ศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชรอาทิตย์ที่ 21 คู่หนึ่งนะ โนบิตะแก่นนรสิงห์มวยไทยวันนี้เจอแสนเก่งเล็กสิงห์เนวินกาฬสินธุ์105มวยคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อน ไฟนี้ถือว่าเป็นไฟแรกโนบิตะเนี่ย16จากอุดรธานีนะขณะที่แสนเก่งเล็กเนี่ย15จากสารคาม เป็นมวย บู๊เปิดเกมด้วยกันทั้งคู่ฟอร์มล่าสุดของโนบิตะนะ ชนะพิชิตชัยโปรมวยไทยหัวหินท่อน้ำไทยเกียรติเพชร ส่วนแสนเก่งเล็กนะชนะใจแอนแก่นนรสิงห์มวยไทยช่อง7โนบิตะนี่มวยขวาแข้งขวาดีหมัดขวาดีในเหนียวแน่นลูกในนี่นะลูกเสียบยัดไส้นี่ทำได้ดีมากๆขณะที่แสนเก่งเล็กนะแสนเก่งเล็กมวยขวาเหมือนกันครบเครื่องแข้งขวาดีหมัดขวาดีในใช้ได้วันนี้หงแดงชอบไปที่โนบิตะมองว่าโนบิตะนี่นะ เจอมวยเบอร์ดีๆมาเยอะ นอกได้ในดีอาวุธดูแกร่งกว่าการยืนระยะดูดีกว่าโดยเฉพาะลูกในเนี่ย มองว่าแข็งแกร่งกว่าวันนี้เบียดบทเบียดบทโนบิตะจะเบียดเฉือนชนะแสนเก่งเล็กสิงห์เนวินกาฬสินธุ์สนุก มาที่คู่2คู่2เนี่ย เพชรก้องฟ้า วอเทคโนหลวงปู่สวงเจอกับสายนาทีสอรุ่งโรจน์113มวยคู่นี้นะขอบอกว่าเป็นมวยไฟเตอร์บู๊ดุดันถอยหลังหกล้ม ก้องเพชรก้องฟ้านี่16จากศรีสะเกษนะเป็นมวยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายศอกซ้าย หมัดซ้ายโอ้โหประเภท แลกประเภทเบียดนี่ชอบขณะที่สายนาทีสอรุ่งโรจน์เนี่ย21จากเชียงใหม่นะเป็นมวยขวา แข้งขวาหนักแรงหมัดขวาหนักบูดูดันถอยหลังหกล้มเดินเบียดเดินชน ขอบอกว่ามวยคู่นี้นะ โอ้โหใครพลาดไม่ได้นะหลับหล่น ฟอร์มล่าสุดของเพชรก้องฟ้านะชนะนอกยก2แสนกล้าหนุ่ม บางกะดีนะท่อน้ำไทยเกียรติเพชร ขณะที่สายนาทีสอรุ่งโรจน์นี่แพ้ก้องเมืองไทยสอพงษ์อมร พลังใหม่นะ โอ้โหมวยคู่นี้ขอบอกว่าถอยหลังหกล้มเดินหน้าแล้วท้าดวลชอบแลกชอบปะทะ วันนี้หงแดงชอบไปที่เพชรก้องฟ้ามวยซ้ายนะเพชรก้องฟ้านี่ซ้อมอยู่กับซุปเปอร์เจ๋ง เปิดดูคลิปเปิดดูวิธีการฟิตซ้อมนะโอ้แข้งซ้ายของเพชรก้องฟ้านี่มันหนักแรงหมัดซ้ายดีศอกนะ ศอกซ้ายนี่หมัดซ้ายดีวันนี้ แลกเบียดบทเบียดบท โอ้มวยคู่นี้หงแดงหัวใจวายนะวันนี้ต้องจับตามดูมวยคู่นี้ให้ดีแต่วันนี้หงแดงชอบไปที่เพชรก้องฟ้ามองว่า มวยซ้ายทางมวยได้เปรียบนะวันนี้ดักบวชมาบวชศอกขณะที่คู่ตรวจสู้เดินเข้ามา มวยคู่นี้ถอยหลังหกล้มด้วยกันทั้งคู่อยู่ที่ใครวางแผนในการชกแต่ขณะนี้นะหงแดงชอบไปที่เพชรก้องฟ้ามองว่าเพชรก้องฟ้านี่มวยซ้ายแข้งซ้ายดีดักบวกหมัดบวกศอกโดยเฉพาะศอกอันตรายสุดๆวันนี้หงแดงชอบไปที่เพชรก้องฟ้า มาถึงรองคู่เอกรองคู่เอกนะ เพชรบุรพาพ่อหลักบุญวันนี้เจอแจ็คอภิชาติมวยไทย140มวยใหญ่นะ มวยคู่นี้เป็นมวยใหญ่โอ้โห เพชรบุรพานี่22จาก101ขณะที่แจ็คอภิชาติมวยไทยเนี่ยจากบุรีรัมย์นะ ฟอร์มล่าสุดของเพชรบุรพาเนี่ยแพ้นอกยก3ธนพลสิทธิ์ นายกพันศักดิ์ ศึกมวยมันสนั่นเมืองนะ โอ้โหขณะที่แจ็คเนี่ยอภิชาติมวยไทย ไฟ ล่าสุดนี่เสมอเพชรนากลางสิทธิ์ผู้ใหญ่นิรันดร์ แจ็คเนี่ย มวยขวานะ สายเพชรยินดีเจอมวยเบอร์ดีๆมาเยอะแข้งซ้ายหน้าดีแข้งขวาดีหมัด 1-2 ดีมากๆเป็นมวยหัวจิตหัวใจดีขณะที่เพชรบูรพาเนี่ยมวยจากร้อยเอ็ดเป็นมวยขวาแข้งขวาดีนะ แข้งขวาดี หมัดใช้ได้ วันนี้มาเจอกันที่พิกัดน้ำหนัก140หงแดงชอบไปที่แจ็ค มองว่าแจ็คเนี่ยหัวจิตหัวใจดูดีกว่าผ่านเบอร์ มวยเบอร์ดีๆมาเยอะ อาวุธหนักแรงทุกลูกวันนี้มองว่าหัวจิตหัวใจดูเหลื่อมกว่านิดๆวันนี้แจ็คจะเบียดเฉือนชนะเพชรบูรพาพ่อหลักบุญสนุกนะ ส่วนคู่เอกนะคู่เอกเนี่ยโอ้โหขอบอกว่าเป็น108 ปอนด์ที่น่าดูมาก มวยฟอร์มฮิตฮอตนะศักดิ์นาคาอบจนครพนมเจอเพชรป่าศักดิ์สอสละชีพ108ศักดิ์นาคาเนี่ย20จากนครพนมนะเป็นมวยขวา ขณะที่เพชรป่าศักดิ์สอสละชีพ17จากลพบุรีเป็นมวยขวา จังหวะฝีมือศักดิ์นาคาอบจนครพนมแข้งขวาหนักแรงถีบ เข้าออกรวดเร็ว หมัดขวาดี หลักเหลี่ยม IQ ดีนะขณะที่คู่ต่อสู้นะเพชรป่าศักดิ์สโสพิษเนี่ยสสละชีพฟอร์มฮิตฮอตสุดๆเป็นมวยเข่าในฟอร์มดูดีมากล่าสุดนี่นะชนะพุทธน้ำดื่มหมี77ขณะที่ศักดิ์นาคาอบจนครพนมนี่ชนะฉลามเงินสิทธิ์ฉลามขาวช่อง7วันนี้หงแดงชอบไปที่มวยเข่าในเพชรป่าศักดิ์สสละชีพมองว่าเพชรป่าศักดิ์วันนี้ได้เปรียบสรีระได้เปรียบรูปร่างนะตัวใหญ่กว่า วันนี้เบียดบทเบียดบทนะคู่ต่อสู้ไม่ชอบเข่าในด้วยวันนี้เกาะเกี่ยวเข่าในได้หงแดงมองว่าเจี๊ยบแต่ถ้าเกาะเกี่ยวไม่ได้วันนี้นะศักดิ์นาคาจะต้องผลักออกวางแข้งผลักออกวางแข้ง ถีบซ้ายวางขวาถีบซ้ายวางขวาพริ้วออกข้างนะคู่ต่อสู้เข้ามาผลักออกผลักออก ไม่ปะทะโดยตรงวันนี้ถ้าศักดิ์นาคาทำได้ วันนี้ขอบอกว่าศักดิ์นาคามีโอกาสชนะแต่วันนี้หงแดงมองว่า เบียดบทเบียดบทเพชรป่าศักดิ์ดูดีกว่า จะเบียดเฉือนชนะศักดิ์นาคาอบจนครพนมสนุกนี่คือศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชรอาทิตย์ที่ 21 FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงานถ้าไม่มีตัวช่วยแอดหง118ช่วยท่านได้จิ้มมวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบมาดูมวยรักมวยชอบชอบที่หนึ่งนะชี้ชัดไปที่แจ็คอภิชาติมวยไทยวันนี้มองว่าแกร่งกว่าทั่วแผ่นอาวุธดีกว่าทุกลูกวันนี้ถ้าไม่พลาดหลับหล่นนะวันนี้ยาวๆแจ็คเจ๊นี่คือชอบที่หนึ่งส่วนชอบที่สองชี้ชัดไปที่เพชรป่าศักดิ์สโสพิษเพชรป่าศักดิ์สสละชีพวันนี้ดูว่าแกร่งกว่าตัวใหญ่กว่าในดูดีกว่าเบียดบทเบียดบทจะเบียดเฉือนชนะศักดิ์นาคาอบจนครพนมนี่คือชอบที่สามส่วนชอบ นี่คือชอบที่สองส่วนชอบที่สามชอบไปที่เพชรก้องฟ้ามองว่าเพชรก้องฟ้านี่ทางซ้ายนะมวยทางซ้ายได้เปรียบดักบวกหมัดบวกศอกโดยเฉพาะลูกศอกของเพชรก้องฟ้านี่ดีมากๆวันนี้คู่ต่อสู้เดินเข้ามาพลาดเผลอหลับหล่นได้ นี่คือชอบที่สามส่วนชอบสุดท้ายชอบไปที่โนบิตะ โนบิตะขอบอกว่าอาวุธเข่าวงในนี่ดูเหลื่อมกว่าวันนี้อาวุธเข่าวงในจะสร้างชื่อจะเบียดเฉือนชนะแสนเก่งเล็กสิงห์เนวินกาฬสินธุ์ ด้วยลูกเข่าวงในเบียดท้ายๆนี่คือศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชรอาทิตย์ที่21วันนี้เวลาหมดเวลาพบกันใหม่โอกาสหน้า ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ